สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านจ้ามื้อนี้ก็ช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้ามื้อนี้แม่อ้วนก็สิพามา ต้มยำขาหมูเนาะจ้าไปต้มนำกัน จ้าต้มยำขาหมูสูตรแม่อ้วนเนาะจ้าพามาชมกันได้เลยจ้า กีหอมเนาะจ้ามีพริกแห้ง แล้วก็กระเทียม หัวหอมแดงข่าตะไคร้เนาะจ้าแล้วก็ มะเขือเทศ จ้าต้มยำขาหมู ต้มยำขาหมู น้ำมะขามเปียกเนาะจ้าพริกเฮาโขลกไว้เพิ่มความเผ็ด แล้วก็มีเห็ดนางฟ้าเนาะจ้าอันนี้เฮากี้ไว้เรียบร้อยแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องกี้ไว้แล้วเฮาก็สิทาใส่หม้อเนาะจ้า จ้าหม้อเฮาค้างไว้ จ้ากำลังฟดเนาะจ้ากำลังจะฟดกำลังจะฮ้อนเนาะจ้าบัดนี้เฮาก็เอานี่ใส่ลงไป เอาเกลือเนาะจ้าใส่เกลือลงไป เอารสดีหมูใส่ลงไปเนาะจ้ารสดีหมูใส่ลงไป เทใส่ลงไปเนาะจ้าเครื่องที่เฮากีไว้จ้ากีไว้แล้วก็เอาใส่ลงไป แล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้ซะก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวเฮาจั่งค่อยเอาขาหมูลง หม้อกำลังฟดจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิเอาหมูเนาะจ้ะเอาขาหมูใส่ลงเลยเนาะจ้ะ ใส่ขาหมูลงไปบัดนี้เฮาก็สิตุนไฟไปเรื่อยๆเนาะจ้ะตุน จนว่าให้ขาหมูเปื่อยเนาะจ้ะปิดฝาหม้อไว้ก่อนเนาะจ้ะ โอ้ย <laughs> ใส่พริกไทยลงไปจ้าตามความชอบ ใส่พริกไทยหอมๆแล้วก็ ใส่แป้งนัวนะจ้ะโอ้ยตุนได้ที่แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง พุ่นล่ะเป็นตาแซ่บบ่จ้า เดี๋ยวถ้าบ่เปรี้ยวเฮาจั่งค่อย เอาน้ำมะนาวใส่อีกเนาะจ้ะอันนี้มะเขือเทศ จ้ะมะเขือเทศ เฮาก็ตุนไปเรื่อยๆได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ ฟองอันใดเฮาก็ ตักออกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเป็นฟองเป็นอันนั้นเฮาก็ตักออกเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง จ้ะต้มยำกระดูกหมูสูตรแม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้ะ รอให้ขาหมูเปื่อยซะก่อนเนาะจ้ะเฮาจั่งค่อยเอา เห็ดนางฟ้าเนาะจ้ะหรือว่าเห็ดนางรมใส่ลงไปเนาะจ้ะ อันนี้ก็น้ำมะขามเปียกเนาะจ้ะน้ำมะขามเปียก คั้นเองเนาะจ้ะแล้วก็พริกขี้หนูสวนเนาะจ้ะเก็บมาแต่หน้าบ้าน อันนี้ก็มีนะจ้ะ ใบ จะใบอะไรเนาะใบกะเพราแล้วก็ต้นหอม จ้ะเดี๋ยวสิไปซื้อผักชีหอมอยู่จ้ะบ่ทันได้ไปซื้อ ใส่น้ำปลาลงไปเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไปเพิ่มความนัวเนาะจ้ะ เฮาก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ จนว่าให้ขาหมูเปื่อยเนาะจ้ะ ต้มยำขาหมูสูตรแม่อ้วน พากินพาแซ่บเนาะจ้ะ เฮาก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ จ้ะ ฟองจั่งซี้เฮาก็ตักออกแหน่แล้วเนาะจ้ะ หอมหอมจ้ะ หอมกลิ่นสมุนไพร เนาะจ้ะ เป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูด หรือว่าหอมหัวแดงกระเทียมจั่งซี้ เฮาก็กี่เอาเนาะจ้ะ แล้วก็ นี่จ้ะ มะเขือเทศเราก็กี่เอาเนาะจ้ะ กี่โดยเตาถ่าน จ้ะ มันก็สิเพิ่มความหอมเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง หอมมากๆ เดี๋ยวเฮา นี่จ้ะ เฮาต้มด้วยเตาถ่านนะจ้ะ ต้มด้วยเตาถ่าน มันก็สิมีความนุ่มเนาะจ้ะ นุ่ม เวลาเฮาต้ม เฮาตุ๋นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ขาหมูเฮาก็สินุ่ม จ้ะ แซ่บ เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันกินนำกันเนาะจ้ะ ต้มยำขาหมูสูตรแม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้ะ แม่อ้วนเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ ทำกับข้าวอาหารอีสานบ้านเราเนาะจ้ะ มักก็แม่นอาหารอีสานเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ เฮาก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ พอหมูเฮา ขาหมูเฮาเปื่อยได้ที่จักหน่อยแล้ว เฮาจั่งค่อยสิเอา อัน น้ำมะขามเปียกเนาะจ้ะ แล้วก็เห็ดใส่ลงไปเนาะจ้ะ อันนี้ก็ตุ๋นได้ไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะจ้ะ ประมาณพุ้นละจ้ะ ประมาณชั่วโมงละมั้ง ปานนี้เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ นะจ้ะ ต้มยำขาหมูเนาะจ้ะ แซ่บๆ สูตรแม่อ้วน จ้ะ จางแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเอาเกลือมาใส่ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่เกลือลงไปจ้ะ ใส่เกลือลงไปจักหน่อยเนาะจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิเอาน้ำมะขามเปียกใส่เนาะจ้ะ เอาน้ำมะขามเปียก จ้ะ เทใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะ พอสะก่อนเนาะจ้ะ คันเทื่อมันส้ม จ้ะ แล้วก็คนเนาะจ้ะ คนเข้ากันจักหน่อย จ้ะ เพิ่มความเผ็ดเนาะจ้ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเพิ่มความเผ็ด พอดีจ้ะพี่น้อง พอดีมากๆเลยจ้า หอมห่วยๆ หอมหายๆจ้ะพี่น้องเอ๋ย บัดนี้เราก็สิเอาเห็ดใส่ลงไปเนาะจ้าใส่เห็ดลงไป ต้มเนาะจ้าต้มจักหน่อย จ้าใส่เห็ดลงไป ใส่ต้นหอม แล้วก็ ใบ กะเพราผักชีเลื่อย จะใส่ลงไป บัดนี้ให้หอมคักเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเด้อบัดนี้จ้าพร้อมเสิร์ฟ ต้มยำขาหมูสูตรแม่อ้วนพากินพาแซ่บ พุ่นละจ้าหอมห่วยๆบัดนี้เราก็ไปกินนำกันเนาะจ้ากินด้วยกัน ซดน้ำโกกๆ จ้าให้พ่อสร้างนุ้นตักให้เนาะจ้า เลาสิมักตักแล้วเลาก็สิเคี่ยออก <laughs> สไตล์แม่ค้าอยู่ตลาดเนาะจ้า
ทั้งตักทั้งเคลียร์
เอาพอแล้วพอนุ้นมันกินบ่หมด
ทั้งตักทั้งเคลียร์ติ
เออทั้งตักทั้งเคี่ยออกเอาต้นหอมใส่ให้นำแหน่พอแล้วพอแล้วกินบ่หมด มันสิเป็นเงียน จ้าพร้อมเสิร์ฟค่ะ ตั้ง เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าต้มยำขาหมูสูตรแม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้าแวะมากินนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะจ้าบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะจ้าก็มากิน ต้มยำขาหมูสูตรแม่อ้วนรสชาติแซ่บมากจ้า สวัสดีค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวจักหน่อยเนาะจ้าบีบบักนาวใส่ก่อน กินด้วยกันจ้า